เนื้อตัวนะครับรู้สึกว่าจะมีใครซ้อนท้ายมา
ครับเชฟหมูครับ สำหรับเมนูอาหารวันนี้
ไม่มีคนถ่วงไม่มีคน
รู้สึกว่าเว
ชาคริสจะโชว์เมนูอะไรครับชาคริสครับ
ถ่วงครับ
วันนี้กิน
ชาคริป
อันนี้ชามะนาวครับ
แตงกวา
ครับ
แตงกวา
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 ซอยครับ
แตงกวาซอย
กับน้ำซุป
แตงกวาอะไรนะอะไรครับ
น้ำชุบเหรอ
แตงกวาซอยครับ
แตงกวาซอย
น้ำพริกรูปหัวใจด้วยครับ
ครับผม
แล้วเมนูอื่นล่ะครับ
แล้วก็ แล้วก็มีผักก้านผักบุ้งยังไม่ได้
ผักบุ้งหรือผักกระเฉดครับ
ผักก้านผักบุ้งแล้วก็
จานละยี่สิบ
ผักบุ้งนี่ต้องเป็นผักบุ้งปลูก
มัสมั่นครับ
จาน
เองแน่นอนเลย
แล้วก็ปลาสองครับ
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ปลาทู
จิเอ้ย
ดีนะ
จริง
ดีนะว่ายน้ำเป็น
จ้า
ครับนายแพทย์ครับ
ผักบุ้งไฟแดง
ไม่ไป เอาถ้วยจานแม่เหรอ
เออ
ๆผมเนี่ย
มาเลย
ผักบุ้งอีกจานหนึงค่ะ
ผม
อะไรครับซูมอะไรครับ จะกิน
เมื่อกี้เราว่าผักบุ้งไข่แดงร้อนหน่อยเหรอวะ
นะ
ไฟแดง
ไข่แดง
ไฟแดงบ้านพ่อ
ผักบุ้งไข่แดงร้อนนะ
เอาก็มันปิดไอ้น้องอยู่ครับผมเชื่อขอไข่ครับผม ผมเป็นคนคิดอีกแบบหนึ่งครับ
ซุปได้กี่ถ้วย
โอ้มืด มืดเลย
ซุปมันเลย